ถ้าผมให้คุณนึกถึงแบรนด์ไก่ทอดในประเทศไทยมาสักแบรนด์หนึ่ง ผมมั่นใจว่าจะต้องมี KFC อยู่ในหัวคุณแน่ๆ แล้วเขาอยู่มาได้ยังไงครับในประเทศไทยถึง สี่สิบ ปี อะไรเป็นกลยุทธ์ของเขา วันนี้เราจะมาคุยกันครับ ต้องบอกว่าในประเทศไทยนะครับทุกคนแบรนด์ไก่ทอดนะครับหรือจริงๆไก่ทอดเนี่ยมันอยู่ในวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยมานานมากๆแล้วนะครับแล้วเราก็ได้เห็นแบรนด์เนาะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่เป็น local แบรนด์ที่เป็น global นะครับก็มีเข้ามาเปิด มีทยอยปิด มีอาจจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จไปบ้าง ซึ่งมันเกิดขึ้นจากหลากหลายปัจจัยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมของคนไทยประเภทของอาหารนะครับรสชาติที่จัดจ้านนะครับที่มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรานะครับก็มีส่วนนะครับที่จะทำให้แบรนด์ไก่ทอดต่างๆนะครับจะ success หรือจะ fail ได้ แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีอีกหลายอย่างครับที่มันสามารถทำให้แบรนด์สามารถ success ได้ ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ของ KFC ครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจของคนไทยนะครับมันนานถึง สี่สิบ ปี และผมเชื่อว่าถ้าเราพูดถึงคำว่าไก่ทอดเนี่ย KFC จะเป็นหนึ่งใน Top of Mind ของทุกๆท่านแน่ๆ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าแล้วทำไม KFC ถึงครองใจคนไทยมันนานได้ขนาดนี้ เขามีกลยุทธ์อะไร เขามีเทคนิคอะไร การตลาดแบบไหน ที่ทำให้คุณรู้สึกผูกพันกับแบรนด์นี้ วันนี้เราจะมาคุยกัน ห้า กลยุทธ์ของ KFC ประเทศไทยครับ กลยุทธ์แรกนะครับก็คือการที่ KFC นะครับมีการปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่นนะครับแล้วก็มีการเคารพในวัฒนธรรมของคนไทย คือ KFC เนี่ยจริงๆเขาก็เป็นแบรนด์ที่มาจาก Western เนาะคือเป็นแบรนด์ตะวันตกนั่นเอง แต่ว่าการที่เขาเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องยากมากนะในเมื่อแบบ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องที่มันดูหวือหวา มันอาจจะมาเป็นกระแส แต่เขาครองมาได้ถึง สี่สิบ ปีเนี่ยผมว่าเรื่องที่สำคัญมากๆคือการ localize ครับการ localize ตัวรสชาติอาหาร หรือว่าวิธีการปรุงอาหารเนี่ยให้เหมาะกับรสชาติของคนไทย เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเคยไปเที่ยวที่ต่างประเทศมา ตอนนั้นเด็กมากๆนะครับ เราไปเที่ยวประเทศหนึ่งมาเป็นออสเตรเลีย ออสเตรเลียก็จะมี KFC นะครับ คนเยอะมาก เราเดินเข้าไปสั่งนะครับ เป็นไก่ทอด ซึ่งเราวาดฝันว่าต้องเหมือน KFC กรอบๆรสชาติจัดๆซอสพริกนะครับ ซอสพริกหวานๆแบบบ้านเราอะครับ มันต้องเป็นทรงนั้นแน่ๆเลย แต่พอสั่งมานะครับ มันกลายเป็นว่าแบบเรากินไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รสชาติที่มันเหมาะกับบ้านเรา แต่อย่างบ้านเราเนี่ย KFC ประเทศไทยนะครับ ก็มีการ localize ครับ เมนูหนึ่งที่ทุกคนน่าจะนึกออกก็คือข้าวยำไก่แซ่บมันจัดจ้านแล้วมันถึงเครื่องมากๆนะครับ หรือแม้กระทั่งเมนูที่เขามา collab กับแกงเขียวหวานหรือว่าเครื่องแกงของไทย อันนี้ครับเลยทำให้เราอ่ะนึกถึง KFC ก่อน คือเขายังเอา core หลักของเขานะครับคือไก่ทอดที่เขาถนัดมาบวกกับความเป็นไทยนะครับ มันเลยทำให้เรารู้สึกอินไปกับแบรนด์มากขึ้นและไม่ได้รู้สึกว่า KFC เป็นแบรนด์ต่างชาติขนาดนั้น เรารู้สึกว่า KFC ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่มันอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่ในท้องถิ่นของเรานั่นเอง กับอีกอันหนึ่งที่ชอบมากๆนะครับคือเรื่องของการเข้าใจนะครับไลฟ์สไตล์ของคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย KFC มีแคมเปญพิเศษครับที่ชื่อว่า KFC Bone Thai มันเป็นการออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารสำหรับสุนัขครับ KFC เนี่ยชอบเล่นเรื่องของครอบครัวแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วย ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะครับที่มีแบบ Bone Thai ออกมาให้กับน้องหมา แล้วก็คิดว่า KFC เนี่ยก็มีแคมเปญอะไรที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นแล้วก็วัฒนธรรมไทยอีกหลายอย่างเลยครับกลยุทธ์ที่ สอง ของ KFC ประเทศไทยนะครับอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าคิดว่าเป็นแบรนด์ที่นำร่องเรื่องนี้มากๆครับคือการที่เขาอะมี connection กับผู้คนผ่านโซเชียลมีเดียครับ คือโซเชียลมีเดียเนี่ยถามว่าใครมีก็มีได้นะครับปัจจุบันนี้แต่จะมียังไงให้มันน่าจดจำนะครับ KFC เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมาก คุณเคยเข้าไปเห็นตัวเพจของ KFC ไหมที่มาตอบคำถามกวนๆให้กับ customer ของเขา ปัจจุบันเนี่ย KFC ก็มองว่านี่เป็นหนึ่งในจุดแข็งของเขาเนี่ยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาสร้าง character หนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อมาตอบคนไทย แล้วเขารู้ไงคนไทยอ่ะเราชอบความ joy ความตลก ความเป็นมีม ความที่เราเอาไปพูดต่อได้ในเชิง positive อันนี้ครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่า KFC เขาก็จะมีแอดมินนะครับที่มี character ออกกวนๆนิดนึงตอบติดตลกนะครับเป็นมีมได้ อันนี้คนไทยชอบ ถือว่าเป็นหนึ่งใน marketing ที่สำคัญมากๆ กลยุทธ์ที่สามนะครับก็คือการทำแคมเปญที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆนะครับอย่างของประเทศไทยเนี่ยเรารู้ใช่ไหมว่าเอ้ยคนไทยเราจะอินกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ เราเห็นเนาะว่า KFC เนี่ยเขามีเมนูครับที่เราเรียกว่า bucket นะครับเป็นถังใหญ่ๆที่จะมีไก่ทอดเต็มไปหมดทีนี้ครับเวลาที่มันเป็นเทศกาลหยุดยาวในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือแม้กระทั่งสงกรานต์เอง KFC ก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่มีการทำแคมเปญเพื่อโปรโมท bucket ในเชิงของครอบครัวครับว่าไม่ว่าคุณจะกลับบ้านไปที่ไหน หรือว่าคุณอยู่ในกรุงเทพอยู่กับครอบครัวยังไงก็แล้วแต่การที่คุณมี bucket นะครับที่เป็นแบบสงกรานต์ bucket family bucket นะครับเพื่อเอาไปแบ่งปันกับคนในครอบครัวของคุณนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่เขาสามารถทำการสื่อสารออกมาได้ดีมากๆ แล้วมันรู้สึกอบอุ่นเวลาที่คุณดูแบบ spot โฆษณาของ KFC หรือว่าดูแบนเนอร์ดูภาพเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย KFC เนี่ยถือเป็นตัวแทนเนาะในการที่เราซื้อมาเพื่อมา sharing ให้กับคนในครอบครัวของเราจริง ๆ นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความเข้าใจเรื่องของวัฒนธรรมของกลุ่มเป้าหมายของเขาเช่นเดียวกัน ซึ่งแคมเปญประเภทเนี่ยครับมันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นปุ๊บทำปั๊บแล้วคนจะอินทันที สิ่งเหล่านี้ครับมันต้องทำซ้ำทำวนไปเรื่อยๆครับคือทุกๆปี KFC จะต้องออกแคมเปญประเภทนี้ออกมา เพื่อทำให้คนไทยเรารู้สึกซึมซับว่าเวลาที่เรากลับบ้านหรือว่าอยู่กับที่บ้านของเราเนี่ยมันจะต้องมีไอ้ bucket ตัวเนี่ยครับเพื่อเอามา sharing กันกับคนในครอบครัว แล้วมันก็ทำมาอย่างต่อเนื่องครับผมเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยก็เริ่มอินแล้วว่าเวลาที่กลับบ้านมันต้องสั่ง KFC ไปกินกลยุทธ์ที่สี่นะครับผมมองว่าข้อนี้มันเป็นอะไรที่คนคาดไม่ถึงเนาะคุณจำสี KFC ได้ไหมมันคือสีแดงสีขาวสีดำถูกไหมครับถ้าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็นสีแดงสีเหลืองอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเขาเรียกว่าการทำ branding คุณจำสีได้เพราะมันคือ branding ของเขาทีนี้ครับ branding เนี่ยมันสามารถจะเพิ่ม value เข้าไปได้นะครับเพียงแค่คุณเนี่ยหยิบมันมาทำอย่างถูกวิธี อย่างเช่น KFC นะครับมีการหยิบตัว branding ที่เป็นสี ซี ไอ ของตัวเองอะรวมถึงลายทางของเขานะครับที่จะเห็นใน bucket เห็นในร้านของ KFC เนี่ยหยิบเอามา collab ครับกับแบรนด์ต่างๆ เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ มากขึ้น เพราะว่าเปิดมา สี่สิบ ปีแล้วคนอินอาจจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือว่ารุ่นเรา เขาอยากจะเจาะกลุ่มที่มันหลากหลายมากขึ้น เขาเลยเลือกที่จะ collab ครับคุณเคยเห็นหมวก KFC อ่ะที่มันเป็นหมวกอย่างเงี้ย คือมันก็เท่ไปอีกแบบแล้วเห็นช่วงหนึ่งอ่ะคนคิดเอามาเพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีขายทั่วไปอ่ะก็เป็นการทำสินค้าที่ค่อนข้างจะ limited ออกมา ทีเนี้ยมันเป็นการเพิ่ม value ให้กับแบรนด์ว่า KFC ไม่ได้ทำแบบนี้บ่อยๆอ่า การที่แบบเป็นวัยรุ่นอินกระแสครับมันก็จะต้องมีของพวกนี้เป็นธรรมดา ซึ่งอันนี้ครับมันเป็นการตลาดที่รู้สึกว่าเอ้ยเขาทำแล้วมันรู้สึกว่าเจ๋งมากๆ แล้วก็เห็นด้วยแล้วก็อยากเห็นเขาทำอีก ข้อที่ห้านะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวข้องกับ Marketing ขนาดนั้น แต่เรื่องนี้ก็สำคัญครับคือวิธีในการบริหารและกระจายอำนาจไปสู่สาขาต่างๆนะครับคือสาขาของ KFC มีเยอะมากๆ แต่ไม่เคยรู้สึกว่ามีสาขาไหนที่รสชาติแปลกหรือว่าเพี้ยนไปจากสาขาอื่นๆเลยหลายๆแบรนด์นะครับตกม้าตายตรงที่ว่าแบรนด์ที่เป็นสาขาหลักเนี่ยทำได้ดีมากๆ พอกระจายแฟรนไชส์ออกไปหรือว่ากระจายสาขาออกเนี่ยมันเกิดกลายเป็นว่ารสชาติเพี้ยน การให้บริการไม่เหมือนเดิม policy ในการซื้อขายเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม แต่ KFC เนี่ยเป็น store ที่คุณเดินเข้าไปอ่ะคุณจะรู้เลยว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ช้อนอยู่ตรงไหนซอสอยู่ตรงไหนถาดซอสอยู่ตรงไหน หรือว่าคุณจะไปกดน้ำตรงไหน มีที่ล้างมือไหม คุณจะรู้ด้วยอัตโนมัติครับ รวมถึงวิธีการที่คุณสื่อสารกับพนักงานนะว่าคุณต้องสั่งอะไรบ้างนะครับหรือพนักงานการที่เขาขายของคุณเนี่ยมันจะเป็น policy หนึ่ง สอง สาม สี่ หันหลังปุ๊บก็ไปหยิบไก่ทอดมานู่นนี่นั่น ทุกอย่างมี policy ที่ดูเป็น system มากๆ ซึ่งตรงเนี้ยก็มองว่า KFC เป็น role model ของแฟรนไชส์ที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์มาก ๆ นะครับ เพราะว่าการบริหารการจัดการของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมี standard มี service level ที่ค่อนข้างจะเหมือนกันทุกสาขา รวมถึงรสชาติอาหารด้วย อันนี้สำคัญมาก ๆ การที่ KFC นะครับครองใจคนไทยมาได้นานถึง สี่สิบ ปีนะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ทุกแบรนด์ที่จะทำแบบนี้ได้ แบรนด์ที่เข้ามาแล้วก็ไปแม้กระทั่งเป็นแบรนด์ที่เป็น local เองนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะดึงตัวตนของตัวเองออกมาได้เหมือนกับ KFC อันนี้เรามองว่าเป็น case study แล้วกันว่าเอ้ยคนน่าสนใจนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่ดูซับซ้อนมากขนาดนั้น แต่จริง ๆ แล้วมันคือความเข้าใจมากกว่าว่าคนไทยต้องการอะไรกินอะไรรสชาติแบบไหน moment แบบไหนประสบการณ์แบบไหน เดินเข้าร้านยังไง หรือแม้กระทั่งวันหยุดยาวคนไทยทำอะไรบ้างนะครับ KFC เนี่ยเข้าใจ customer behavior แล้วพยายามจะปรับปรุงตัวเองให้มีแคมเปญพิเศษ เพื่อตอบโจทย์คนไทยอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยครับเชื่อว่าถ้า KFC ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับอีก สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ย KFC ก็ยังเป็นไก่ทอดอันดับต้นๆที่คนไทยนึกถึงอยู่ดี อันเนี้ยครับเป็น case study ที่คิดว่าเราชวนมาคุยกันเนาะแล้วก็คิดว่าหลาย ๆ คนที่กำลังทำแบรนด์หรือว่ากำลังประสบปัญหากับการทำโครงสร้างขององค์กรเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้ครับ